สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Plearnza กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะอยู่ในช่วง Plearnza Exercise Time นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาสอนการ warm up นะคะก่อนออกกำลังกายนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เย้ โอเคนะคะท่าแรกนะเราจะเป็นหมุนคอนะคะ เท้าเอวนะ สามารถย่ำเท้าไปด้วยนะคะ โอเค 1 2 3 ไป หมุนคอไปค่ะ ค่อยๆหมุนช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะสะบัดแขนไปด้วยก็ได้นะ เปลี่ยนด้านค่ะ ฟินนะคะนี่จะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะคะที่คอนะ ต่อไป ให้เราสลัดไปก่อนสลัดซ้ายสลัดขวาสลัดบนสลัดล่าง ถัดไปต่อไปนะคะให้เราเท้าสะเอวเหมือนเดิมเอาข้างใดข้างหนึ่งนะคะหมุน นะคะ เราจะหมุนไปทั้งหมด10รอบนะทำไปทั้งหมด4ครั้งนะ1 2 3 4นะ มาพร้อมนะ1 2 3ไปเท้าเอว1ย่อด้วย2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนข้างแล้วก็วนเข้าค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกข้างนึงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะคะให้เรากระโดดตบ1รอบสควอต1รอบนะคะ ทำไปทั้งหมด10เซตนะ พร้อมนะคะ1 2 3ไปค่ะ1ย่อไป2ย่อ3ย่อ4ย่อ5ย่อ6ย่อ7ย่อ8ย่อลึกๆนะคะ9ย่อ10ย่อ โอเค พักก่อนสลัดสลัดสลัดนะคะ ต่อไปถ้า warm ต่อไปนะ จะให้ ทุกคนนะคะประสานมือไว้ด้วยกันนะ ก็ stretch ออกไปเลยนะ ข้างบนนะคะอย่างนี้ ข้างล่างก็อย่างนี้นะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยขออนุญาตปรับมุมกล้องสักครู่นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะโอเค ก่อนแรกให้เรามือประสานกันไปข้างหน้านะคะ20 วิค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวหันข้างๆให้ดูนะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไปข้างบนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20ก้มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค้างเอาไว้ก็ได้นะคะ13 14อย่างนี้นะ15 16 17 8 19 20โอเคนะคะต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายนะในการ warm นะ ท่าสุดท้ายนะคะ จะให้ทุกคนนะวิ่งนะคะวิ่งอยู่กับที่นะ10 วินะคะทำไปทั้งหมด3เซตนะพร้อมนะ1 2 3เริ่มไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยุด นะระหว่างหยุดนะคะให้กระโดดตบ5ครั้งนะไป1 2 3 4 5วิ่งต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กระโดดตบ5ครั้ง1 2 3 4 5วิ่งต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบด้วยกระโดดตบ5ครั้งค่ะ3 4 5วู้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ warm ออกกำลังกายนะ ก็เป็นการ warm up ที่สนุกมากเลยนะคะถ้าดูคลิปนี้ไปด้วยนะก็จะเป็นการสนุกสนาน พร้อมกับการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะ แล้วก็จบคลิปนี้นะคะทุกคนนะคะสามารถไปดู คลิปออกกำลังกายอื่นๆหรือว่าคลิปออกกำลังกายในช่องหนู เพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะสั้นนิดนึงแต่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปของหนูนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่หนูตัดต่อเอง แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามเราเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะพัฒนาช่องของเรานะคะ ให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปของหนูค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ